บัดนี้ การสักกะวันวานี้กล่าวถึงองค์อินทาวนาวยุ เมืองสวรรค์และลงมาตั้งแต่เห็นจอมไตรท่านทอดยังจะนั่งนอดแก้ววันที่ลาดอกผู้เดียว พอได้เป็นเพื่อนว่าหาเพื่อก้อยมึงหากมีคนเที่ยวเตียงดอกก้าวขอคำสองน้อย พระเวทคุ้งท่านให้ขอไปบ่ได้ห่วงเกตทั้งปวงมาดม่วงสิเพมางมนตาลาย เพราะบ่มีเพื่อนน้องเรื่องมันอุปถัมภ์คนที่กูไปขอแล้วมอบเป็นคันขึ้นหาย ขอแล้วคืนนางไทยถวายองค์ผู้วานาถประกาศคนให้หวนเสียแล้วจังสิดี พระอินทร์เขตทอนั้นเป็นเพศเป็นพรามเดินไปตามหนตั้งกับไฟกับมือถือเท่าส่งคือตาพามเท่าไปขอทานกันด่วนละ เดินเสียสวนเทบายกันสาแล้ว ว่าจึงจะ ลา นอน เออไปหอดแล้วจึงก้มถวายบาทอัญชุลี ทางข้าองค์พระฤาษีพระเวสสีไพศาล ต่างคุณย่อยังอ่างแถลงกันคำมวนเห็นสมควรมวนแมงตาพังเขาดอกเก้าของ ด้วยเดชะพระบาทเจ้าข้าขอพึ่งบารมีข้าวนี้จนเต็มที่จึงดวงถึงพระองค์เจ้า ขอจึงกูนะทอตาพังกันบางน้อยมาสีนางนาดน้อยจงท่านให้แก่กระพง ข้าขอหวังเพิ่งทานจอมเจตขันเหนือหัวขอจงกูนานังขันชาติผามพงเสือง เมื่อนั้นเหนือหัวเจ้าสันดอนพระยาเวทเพราะหูเหตุดังนั้นขันใจต่างดอกต่อทาน แล้วต่อตานจะต่อพระมาดู ก็ก็กูก็ก็กูกูก็ ขันหากใจประสงค์เอาขันเว้นเฮาสิท่านไหน ว่าแล้วพาเมียไทยเดินถึงแล้วท่านถอดยอดมาเลยขันลังนางขันลงพื้นดอกแผ่นดิน ด้วยเดชบุญที่ข้าได้ท่านถอดภรรยาคอยอินตาไปกระทรงก็ยันเห็นหูกให้ได้เป็นคู่ข้านอกเมืองคนมนุษย์โลกโปรดสัตว์ใต้ลมปลายหมดเสียงคู่สุโต เมื่อนั้นพามได้นางมาสีแล้วดีใจสมสูนพามลดหัวยุ่ม ยุ่มยุ่มยุ่มดอกผ้าน้อยดอกยางเดิน ลอตาสาสีแก้วสามที่กันเวียนรอพระเวทจิตจึงซอยบ่มีคอดอกห่วงใย เหลียวเบื้องน้อยนาไทยมาสีราชบ่มีเงาพามเลยอ่อนางคืนกะมอกะเวนแก่นให้ข้านั้นสาโกไทยหัวไปทางอากาศแล้วจึงห้องประกาศกองดอกเฮานี่บ่แม่นพาม โดยที่แท้แม่นองค์ท่านพระยาเอ็นยง มาทดลองสินท่านท่านพระองค์ให้ทรงหัว ท่านประสงค์ยังแท้ขอเอายาประมาทเท่าประกาศให้ได้ตามใจท่านปรารถนา ข้าวข้างนั้นองค์พระเวสสีไฟจึงขอพรเป็ดประการจากพระองค์อินไทย ท่านพระอินทร์ประทานให้สมใจโคสุยังก็ให้ได้ดังแมงอย่าฆ่าของ ว่าปองแต่ละนอน เพราะว่าแล้วขันหอหอนขันเวหากับโสสกะไรหอดสวรรค์บ่มีสาม ไปหอดดาวเด้งกว้างพระอินทร์เด้อกันให้สวงบ่มีแนวสีศอกง่วงเครื่องกองจองพระไทย หอดวังนี้กันเสียได้จบบานพระคาถาคุณโยมือนิติตาสักกะบันส่วนสีดอกวังไว้ ถ้ามีแสดงให้ปรับกันทวนที่สามสิบสี่พอดีนับว่าจบภาคทวนสีโย มวนดอกไว้ก่อน อาจารย์มหาพิมพาสิได้สอนมหาราชกันสิบเอ็ดดวงจันทร์เสร็จพาลาสิได้เอดอกวังไว้ จาละในถึงนี้ดอกพอดีจอดตาเอวังลงเบื้องก่อนหา ท่านมหาสิได้ว่าคันจาเรื่อง ว่าต่อกรอนลา นอนอยู่ บัดนี้ การสักกะวันวานี้กล่าวถึงองค์อินทา นาวอยู่ เมืองสวรรค์และลงมาตั้งแต่เห็นจอมไตรท่านทอดยังจะนั่งนอดแก้ววันที่ลาดอกผู้เดียว